สวัสดีครับ ผมนายคณิสร สุวรรณมณี ม.4/7 เลขที่ 2 ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีหน้าที่ป้องกันและต่อสู้กับเชื้อโรค รวมถึงการรุกรานที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย หากไม่มีระบบภูมิต้านทานนี้ ก็อาจมีอาการเจ็บป่วย HIV เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมทั้งโรคเอดส์ เชื้อ HIV จะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด CD4 ทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลง วิธีการป้องกันคือ งดพฤติกรรมสัมสอนทางเพศ หรือการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยครับ โควิด-19 โควิด-19 คือโรคติดต่อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาชนิดที่พบล่าสุดครับ โควิด-19 สามารถแพร่กระจายเชื้อโรคได้จากละอองฝอยจากระบบทางเดินหายใจครับ วิธีการป้องกันโควิด-19 นะครับ 1. รักษาระยะห่างจากบุคคลอื่น 2. สวมแมสในที่สาธารณะทุกครั้ง 3. หลีกเลี่ยงพื้นที่ปิด พยายามอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีครับ